ศึกทิ้งศึกชิงถ้วยข้าวหมา <laughs> อ้าว ไปทดลองก่อนทดลองก่อนอ่าทดลองก่อนไปตามไปฟังไป กดกดปุ่มนี้ปั๊บเห็นไหม เดี๋ยว กดทีเดียวพอขึ้นสีเขียวแล้วไปได้เออ อ่าโอเคหนึ่งรอบ อ่าจอดจอดเรียงกันจอดเรียงกันจอดเรียงกัน เดี๋ยวรอภูก่อนรอภูก่อนรอภูก่อนแล้ว <laughs>
พี่จอไม่เรียงไม่
อะไรครับ นี่ครับดาวรุ่งพุ่งแรง <laughs> ดาวรุ่งพุ่งแรงมาตามแนวทางเลยเออจอนี้จอนี้ อ่าจอนี้ จอเรียงกันจอเรียงกัน
โดนอะไรไม่รู้
จอเรียงกันจอเรียงกันจอเรียงกันเออ โอเค
ยิ้มไป
โอเค